แต่พี่เมาอ่ะแล้วพี่มาชนพวกหนูเนี่ย
เอาละจบ
มันจะจบได้ไงพี่ แล้วพี่เมามาขับรถชนพวกหนู
ไม่ได้ชนนะ
ไม่ได้ชนแล้วพวกหนูเนี่ยคือเลือดเพื่อนหนูเนี่ย
ไม่ได้ชนนะพี่พูดชนไม่ชน
พี่ไม่ชนยังไงพี่ก็เห็น
รับผิดชอบ
แล้วพี่เมาแล้วขับเนี่ยมันใช่ไหมแล้วถ้าพี่ไปชนคนหนึ่งตายห่าล่ะ
หยุดไม่ต้องพูดอะไร
จะไม่พูดยังไงแล้วเพื่อนหนูเลือดเต็มเลย
เป็นตรงไหนอะก็ไปรับผิดชอบโรงพยาบาล นี่จอดอยู่เนี่ยพี่ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะ
ก็รู้แล้วพี่แล้วพี่มาบอกให้จบจบอะไรล่ะ
ไม่
เพื่อนหนูก็เจ็บหนูก็เจ็บ
คือตรงเนี้ยมันมีช่องทางอยู่ของมันอยู่แล้ว
ใช่มีช่องทางแล้วเพื่อนหนูมาเลนซ้ายพี่มาชนตูดหนูตีลังกาหัวฟาดเพื่อนหนูปากเลือดคืออะไร
แล้วพี่หนีไปไหนพี่ไม่หนีไปไหนเลย
แล้วพี่มาบอกให้จบจบจบ
ไม่ใช่จบ เราจะอะไรพูดมาจะเอายังไงไปรักษาตัวนี่ไหมเอาส่งโรงพยาบาล
เรียกตำรวจค่ะจะเรียกตำรวจ
เรียกทำไมไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ไม่ จะเรียกค่ะเพราะพี่เมาแล้วขับค่ะ
เฮ้ยเอาส่งโรงพยาบาลก่อนดีที่สุด
ส่งโรงพยาบาลแน่นอนค่ะหนูห่วงเพื่อนหนูที่สุด
ไม่ต้อง เฮ้ยมึงเอาส่งโรงพยาบาลก่อนมึงจะพูดเรื่องอะไรส่งโรงพยาบาลก่อนดีที่สุด
ก็รู้แล้วว่าส่งโรงพยาบาลแล้วพี่เมาแล้วขับได้ยังไง
เฮ้ย อย่าเอาส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่ารู้
แล้วดูหน้าเพื่อนหนู
จะไม่อะไรเลย
อ่ะแล้วพี่มาเมาแล้วขับคือ
ไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวยังไง
กูรับผิดชอบอยู่แล้วมึงเอาคนเนี้ยนะ มึงเอาเงี้ยมึง
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูถ่ายรูปรถให้
โอ้ย เนี่ยเปรต
อ้าวเบรกยังไง
ถูกไม่รู้
พี่ถูกไม่รู้ได้ยังไง
มึงเอาคนเจ็บเอาคนเจ็บไปคนโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
แน่นอนพี่เขาเรียกรถพยาบาลให้แล้ว
โอเคจบ
แล้วค่าเสียหายเรื่องรถจะทำยังไง
ไอ้ประกันกูมี
รถของหนูพวกหนูไม่มีตังค์จะกินไม่มีตังค์จะแดกไม่ได้มีตังค์
ประกันมีประกันมีอย่า แล้วคุณผิดคุณถูกคุณเอากล้องมาดูกันเอากล้องมาดูกัน
พี่มีพยานครับ
กล้องมีกล้องมีกล้องมี ผมเนี่ยถ้าผมหนีคุณเนี่ยนะ ผมไปแล้ว พอเราไปกันนิดเดียวผม
ไปนั่งรอในรถก็ได้ค่ะเหม็นกลิ่นเหล้ามากเลยค่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะจะอ้วก หัวกระแทกก็เวียนหัวพอแล้วต้องมาตีลังกาข้างถนน
ดูไหม
แค่นี้ก็เหม็นเหล้าพอแล้วค่ะเข้ารถก็ได้ค่ะแต่อย่างนี้ก็พอ